เป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะ ในการตั้งจิตอธิษฐานขอพรเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนโชคดีร่ำรวยค่ะ คิดสิ่งใดสมมุ่งมาดปรารถนารวดเร็วทันใจค่ะพี่น้อง มื้อแลงผู้ใดสิไปตำลาวข้ามแม่น้ำโขงก็ขอให้แตกสามโตตรงบนล่างเด้อพี่น้อง หาตระเวนทำบุญค่ะ บางท่านก็ถามเข้ามาว่าเจี๊ยบมีอาชีพอีหยังเนาะค่ะ อาชีพเจี๊ยบก็คือทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนั้นล่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนินพระธาตุเนาะค่ะ เมื่อวานเจี๊ยบมากะได้โชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง สามห้องรวด มื้อนี้ก็กลับมาขอโชคขอลาภเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอให้โชคดีค่ะพี่น้อง สาธุ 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 สาธุเด้อปู่ท้าวคำสิงห์ มื้อแลงสามตัวตรงลาวแหน่เด้อปู่ เลขธูปก็ให้แม่น 39 52 เมื่อวานกุมารเพิ่นอยากกินนมเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยลองไปหยิบปิงปองเบิ่ง เพิ่นก็ให้ 52 เนาะค่ะ เต็มๆ เนาะค่ะ สำหรับ VIP VVVIPP นะพี่น้อง ก่อนที่เฮาจะเอาน้ำแดงให้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เพิ่น แล้วก็เอาน้ำดงน้ำแดงให้เพิ่น เฮามาไหว้พระขอพรก่อนเนาะค่ะ ว่าแล้วเอาธูปมาตั้งไว้สิได้หลบมาอีก ซื้อธูปมาถิ่มไว้ได้หลบมาอีก มื้ออื่นได้หลบมาอีก เพราะว่าสิแตกลาวสามตัวตรงเด้อกุมาร มีโชคมีลาภ เดี๋ยวถวายผ้าไตรอีกชุดหนึ่งมื้ออื่น เดี๋ยวสิมาทำความสะอาดให้นำ ถ้าแตกลาวสามตัว เอาแขนๆ เลยลาว ไหว้พระก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนจะเฮ็ดหยังกะคุณพระพุทธคุณพระธรรมก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจตนาของเฮาเนาะค่ะ เจตนาเฮาดีอิหยังมันก็ดีเบิดเนาะค่ะพี่น้อง